กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดครับ สวยสวยงามงามยามเช้าเช้าเลยครับ พระบูชาก็มีครับ หลวงพ่อเดิมครับ ก้นดินไทยครับ เก่าไม่ทราบปีครับ เนื้อโลหะเก่าเก่ามันมันเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองครับ สวยงามเก่าเก่าอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ รายการที่สองครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวงครับ ด้านหลังฝังตะกรุด ผ้าจีวรครับ ฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ หลวงปู่สวงครับ เทวดาเดินดินครับ รายการที่สามครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อว่านขึ้นไขวัวเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่สี่ครับ เป็นรูปหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ ใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ เนื้อโลหะเปียกทองคำครับ รายการที่ห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ ยืนถือไม้เท้ากายสิทธิ์ครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระสมเด็จฝั่งเพชรฝั่งพลอยครับ ลงรักปิดทองครับ ด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นเหรียญรอเก้าครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ หลังพอปลอครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นรูปหล่อปั๊มครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นหล่อโบ หล่อโบราณครับ หูยานลพบุรีครับ เลี่ยมเก่าครับหลังรูปหัวใจครับ เลี่ยมเปิดหน้าครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะแก่ทองครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องหูบายสีครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สังกัจจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ เหรียญหลวงพ่อผางอุ้มบาทครับ เหรียญรุ่นพิเศษครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าครับ ด้านหลังเป็นสถูปเจดีย์ครับ เหรียญหลวงพ่อผางครับ เมืองขอนแก่นครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระซุ้มกอครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเก่าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ ปิดทองหลังกระดานครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับ เป็นเหรียญอายุยืนครับ หลวงปู่ศรีครับ ฉันทสิริครับ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ อายุหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเผือกครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบครับ หลังยันลึลือครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จโตครับน่าจะเป็นเนื้อดินครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เก่าไม่เก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ ด้านหลังเป็นสถูปเจดีย์ครับ วัดจันดีครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับ ปั๊มเตารีดเนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จหล่อโบราณครับ เนื้อกระไหลทองครับหลังรอห้าครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ เทพเจ้าแห่งความสมบูรณ์พูนสุขครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นหนุมานหล่อโบราณครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับหลวงปู่กาหลงครับ หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ กำลังนุ่มๆมันๆเลยครับสดๆร้อนๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ พิมพ์ฐานสูงครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อทบแห่งเมืองมะขามหวานครับ อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลแน่นๆเลยครับ ด้านหลังปั๊มตายางรูประฆังครับ น่าจะแกะออกจากกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์นี่ครับ น่าจะเป็นสภาพใช้ครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญพระครู วิริยกิติครับหลวงปู่โต๊ะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ เหรียญจิกโกครับหลวงปู่โต๊ะครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำครับ รายการที่ห้าครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ เลี่ยมจับขอบครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่หกครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ เหรียญสวยสวยคมคมเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบครับ เนื้อกระไหลเงินครับหลังยันห้าครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกครับ ที่ระลึกวัดช้างเผือกครับเพชรบูรณ์ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ เหรียญแอปเปิลครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับเนื้อชินตะกั่วครับลงรักเก่าครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าๆเลยครับด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์นั่งแพะครับ สมเด็จนั่งแพะครับ ด้านหลังฝั่งผ้าจีวรครับ เหล็กไหลหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นเม็ดแร่ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นเหรียญพระครูยานวิราชแดงครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ อายุแปดสิบสองปีครับ เลี่ยมเงินเก่าครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเช้าเช้าครับ ราคาบางบางเบาเบาครับ ถูกใจได้เลยครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ขอบคุณครับ